หมู่บ้านปลายนาอันเงียบสงบ มีบ้านไม้ยกพื้นเก่าๆหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นที่อยู่ของครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่ง พ่อบุญกับแม่บัวเลี้ยงลูกสาวเพียงคนเดียว ชื่อว่าหวาน เลี้ยงมาตั้งแต่ยังเล็ก พ่อแม่ทั้งสองเป็นชาวนา มีชีวิตที่เรียบง่าย ใช้เตาถ่านหุงข้าวในหม้อดิน ไม่ค่อยทันสมัย เหมือนบ้านในตัวอำเภอ แต่ก็เต็มไปด้วยความรัก หวานเป็นเด็กหญิงหน้าตาน่ารัก ฉลาด เรียนเก่ง มีน้ำใจ และมีคำพูดที่อ่อนหวาน ทุกคนในหมู่บ้าน รวมถึงคนในที่ทำงาน ต่างชื่นชมเธอ ทุกเช้า หวานจะใส่เสื้อผ้าสะอาด ติดกระดุมเรียบร้อย เดินออกจากบ้านพร้อมกับรอยยิ้ม เมื่อถึงที่ทำงาน เสียงของเธอก็ไพเราะหูขึ้นมาทันที สวัสดีค่ะหัวหน้า วันนี้ชุดของหัวหน้าดูสดใสมากเลยนะคะ เหมาะกับหัวหน้ามากๆเลยค่ะ หัวหน้ายิ้มตอบ แหม หวานก็ปากหวานชมเกินไป หัวหน้าตัวจะลอยแล้วเนี่ย หวานเดินไปที่โต๊ะของตนเอง และมีโต๊ะทำงานของรุ่นพี่ข้างๆ พี่ใหญ่คะ มีอะไรให้หวานช่วยไหมคะ วันนี้หวานว่างช่วงบ่ายค่ะ พี่จะให้ไปยกแฟ้มหรือเอกสารก็ได้นะคะ พี่ที่ทำงานยิ้มแล้วพยักหน้า ขยันจริงๆนะหวาน แต่ไม่เป็นไรจ้า วันนี้งานพี่ไม่ค่อยเยอะ เดี๋ยวพี่ทำเองก็ได้นะจ๊ะ ขอบคุณมากๆนะ น่ารักจริงๆเลยเราเนี่ย แม่ค้าขา ขนมนี่อร่อยเหมือนเดิมเลยนะคะ จริงเหรอจ๊ะ ขอบใจมากนะจ๊ะหนู สวยแล้วยังพูดจาดีอีก หวานยิ้ม ใครๆก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เด็กคนนี้ช่างน่ารักจัง พูดจาน่าฟัง ยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นลูกที่ใครๆก็อยากได้ คนบ้านๆแท้ๆ แต่ดูมีมารยาทดีเหลือเกิน พ่อแม่สอนเก่งจริงๆ แต่ไม่มีใครรู้ว่าคำพูดดีๆเหล่านั้น ไม่มีแม้สักคำที่หวานจะพูดกับพ่อแม่ของตนเอง หลังเลิกงาน หวานเดินกลับมาถึงบ้านในช่วงเย็น พ่อบุญต้มข้าวไว้รอ แม่บัวเตรียมต้มผักริมรั้วใส่ชามดิน เสียงแมลงร้องระงม พร้อมลมเย็นโชยเข้าบ้าน แม่บัวยิ้มให้ลูกทันทีที่เห็นหน้า ลูกหวาน มาแล้วเหรอลูก แม่ต้มข้าวไว้ให้ รีบไปกินนะลูก เดี๋ยวมันจะเย็นก่อน แต่หวานขมวดคิ้ว แล้วพูดเสียงแข็ง แม่อีกแล้วนะ ทำข้าวต้มอีกแล้วเหรอ หวานเบื่อ จนหน้าหวานจะเป็นข้าวต้มอยู่แล้ว แม่บัวนิ่ง ยิ้มบางๆแล้วพูดเบาๆ วันก่อน แม่เห็นหวานไม่ค่อยสบายท้อง เลยต้มไว้ให้ ลูกกินจะได้ย่อยง่าย แม่ไม่ต้องคิดแทนหนูทุกเรื่องก็ได้นะคะแม่ หนูโตแล้ว หนูดูแลตัวเองได้ พ่อบุญหันมามอง เห็นบรรยากาศเริ่มไม่ดี จึงเอ่ยขึ้นเสียงเบา เอาน่ะลูก พูดกับแม่ดีๆหน่อย แม่เขาเหนื่อยมาทั้งวัน หวานตัดบททันที หนูก็เหนื่อยค่ะพ่อ ทำงานทั้งวันเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าอยู่บ้าน แล้วจะต้องมาเจออะไรแบบนี้อีกนะพ่อ พ่อบุญถอนหายใจเงียบๆ ไม่พูดอะไรต่อ ส่วนแม่บัวหันหลังเช็ดน้ำตา ก่อนจะนั่งลงข้างหม้อข้าวอย่างเศร้า หลังอาหาร หวานนั่งอ่านหนังสือพิมพ์เก่าๆอยู่มุมหนึ่ง พ่อบุญเดินมาใกล้ๆ แล้วพูดเบาๆว่า ลูก พรุ่งนี้ถ้าพอมีเวลา พ่อว่าจะชวนไปดูแปลงผักหลังบ้านหน่อย แม่เขาปลูกไว้ เผื่อจะเก็บไปขายตลาด หวานตอบเสียงเรียบ ไม่ว่างค่ะพ่อ หนูมีนัดกับปลัด ต้องไปช่วยงานที่อำเภอค่ะ อ๋อ งั้นไม่เป็นไรลูก พ่อไปคนเดียวก็ได้ พ่อบุญเดินกลับไปนั่งเงียบตรงมุมบ้าน ข้างๆเตาถ่าน ที่ยังอุ่นควันอ่อนๆ หวานมองไปทางพ่อกับแม่ ทั้งสองคนนั่งอยู่เงียบๆ ไม่มีคำตำหนิใดกับ วันต่อมา เสียงหวานพูดกับเพื่อนร่วมงาน กับหวานจับใจเหมือนเดิม พี่อ้อยจ๋า เสื้อใหม่เหรอคะ สีหวานจังเลย ใส่แล้วดูอ่อนกว่าวัยมากๆเลยจ้ะพี่ แล้วหวานก็หันไปเจอเพื่อนร่วมงาน คนหนึ่งที่กำลังจัดเอกสาร พี่จันทาคะ จัดเอกสารเหรอคะ เดี๋ยวหวานช่วยทำนะคะ ไม่เป็นไรจ้ะหวาน พี่ทำเอง เกรงใจหวานนะจ้า ไม่เลยจ้ะพี่จันทา หวานเต็มใจเสมอจ้า คำพูดนุ่มนวลเหล่านั้น คนในที่ทำงานได้ยินกันทุกคน แต่กลับไม่เคยมีสักคำกับคนที่บ้าน แม้หวานจะเป็นคนที่ดีในสายตาทุกคน แต่กับพ่อแม่แล้ว เธอคือลูกสาวผู้ไร้น้ำเสียงอ่อนโยน แดดบ่ายคล้อยลง ฝุ่นละอองล่องลอยตามริมคันนา เสียงควายร้องดังลอยมาแต่ไกล ที่บ้านไม้หลังเดิม แม่บัวกำลังนั่งต้มแกงจืดเต้าหู้ กับผักหวานริมรั้ว กลิ่นน้ำแกงหอมลอยคลุ้ง พ่อบุญเดินออกมาจากเรือน หอบฟืนมาวางข้างเตา แล้วหยุดมองภรรยาที่นั่งเป่าไฟอยู่ แล้วพูดเสียงนุ่ม บัวเอ้ย ต้มผักหวานอีกแล้วหรอ หวานจะกินไหมล่ะแม่ ลูกเขาเบื่อง่ายนะ แม่บัวยิ้มบางๆแล้วตอบ แม่ไม่รู้จะทำอะไรแล้วพ่อ ก็ผักในสวนมีแค่นี้ อยากให้ลูกได้กินของสะอาดสะอาด ถึงลูกจะไม่ชอบ แม่ก็อยากจะทำให้ เสียงรองเท้ากระทบไม้ดัง หวานเดินขึ้นเรือนด้วยสีหน้าที่บูดบึ้ง กระเป๋าหนักๆ ถูกโยนลงตรงมุมเสา กลับมาแล้วค่ะ แม่ทำอะไรกินอีกแล้ววันนี้ กินตุๆอีกแล้วนะ แม่บัวรีบลุกจากเตา เดินเข้ามารับกระเป๋า แม่ต้มแกงผักหวานไว้นะลูก ใส่เต้าหู้ด้วย ลองชิมก่อนนะจ๊ะ เผื่อจะชอบ หวานถอนหายใจแรง พูดเสียงห้วน ไม่เอาแม่ หนูบอกกี่ครั้งแล้วว่าหนูไม่ชอบผักหวาน ไม่มีหมู ไม่มีไก่บ้างเลยหรือไง วันๆมีแต่ของจืดๆ แม่บัวชะงักไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดเบาๆ แม่ แม่ไม่มีเงินพอที่จะซื้อหรอกลูก อะไรที่ประหยัดได้ก็ประหยัด อีกอย่างที่แม่ทำก็เก็บมาจากสวนเราทั้งนั้น จะได้ไม่ต้องเสียเงิน โอ้ยแม่ แม่ก็คิดอะไรแบบนี้อยู่นั่นแหละ หนูก็ทำงานเหนื่อยมามากพออยู่แล้ว แม่อยากให้หนูอดหรือไง พ่อบุญเดินเข้ามา พยายามปรามด้วยน้ำเสียงเรียบ หวานเอ้ย เบาเสียงหน่อยลูก แม่เขาก็ตั้งใจทำให้ลูก หวานจะดุแม่ทำไมล่ะ หวานหันมาหาพ่อ สีหน้าเริ่มฉุนเฉียว พ่อเองก็เหมือนกัน วันๆเอาแต่ถามนั่นถามนี่ หนูกลับมาบ้านจะได้นั่งพัก ไม่ใช่มานั่งตอบคำถามทุกเย็น พ่อบุญถอนหายใจเบาๆ แล้วเดินไปต้มน้ำข้างล่างอย่างเงียบๆ แม่บัวเดินเข้าครัวอีกครั้ง ตักข้าวใส่จาน แล้ววางแกงจืดไว้บนโต๊ะ มากินข้าวเถอะลูก เดี๋ยวจะเย็นหมด หวานนั่งลงกระแทกเก้าอี้ หยิบช้อนตักแกงขึ้นมาชิมแล้วเบะหน้า แม่ รสจืดจะตาย ใส่น้ำเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย หนูไม่กินแล้ว แม่บัววางทัพพีกับชามลงอย่างช้าๆ แล้วพูดเสียงเบา แม่ขอโทษนะลูก แม่อาจจะทำไม่อร่อย แต่แม่ก็อยากให้ลูกได้กินของดีๆ เดี๋ยววันหลัง แม่จะพยายามทำให้ดีกว่านี้นะ หวานลุกขึ้นยืนทันที ไม่เป็นไรค่ะแม่ หวานไม่กินแล้ว หวานเดินลงจากเรือนไปโดยไม่หันกลับ ทิ้งไว้เพียงฝีเท้าที่กระทบไม้สะเทือนถึงหัวใจของคนเป็นแม่ แม่บัวนั่งนิ่ง ตักข้าวเข้าปากช้าๆ โดยมีพ่อบุญเดินขึ้นมานั่งข้างๆ อย่าเก็บมาใส่ใจเลยบัว ลูกคงจะเหนื่อยจริงๆนั่นแหละ แม่บัวพูดทั้งน้ำตา แม่ไม่ได้ว่าอะไรเลยนะพ่อ ทำไมเวลาหวานพูดกับคนอื่น หวานพูดเพราะเหลือเกิน แต่กลับบ้านทีไร พูดกับพ่อกับแม่ไม่ค่อยดีเลย เหมือนไม่ใช่คนเดียวกัน แม่ยังไม่เคยได้ยินคำว่าขอบคุณ หรืออร่อย เลยสักคำจากปากลูกเลยนะ พ่อบุญลูบหลังภรรยาเบาๆ สายตาเศร้า อยู่ในความเงียบของบ้านไม้เก่าๆ คืนนั้น ลมพัดเย็น เสียงนกร้องไกลๆ ดังลอดเข้ามาในบ้าน แม่บัวนั่งพับผ้าเก่าๆ ไว้ข้างหมอนของลูกสาว พลางกระซิบเบาๆ แม่จะทำให้ดีกว่านี้นะลูก เผื่อวันไหน แม่จะได้ยินคำดีๆจากปากลูกบ้าง บ่ายวันหนึ่ง หลังงานที่ว่าการอำเภอเสร็จสิ้น หวานเดินตัวตรง ยิ้มแย้ม มือถือถุงผลไม้ ที่นายอำเภอฝากให้เธอนำไปมอบให้พ่อกับแม่ ก่อนกลับ ปลัดเอ่ยกับเธอด้วยน้ำเสียงที่ชื่นชม หวานจ๊ะ หนูเป็นเด็กดีนะ ทำงานก็ขยัน พูดเพราะ ไม่ถือตัวเลย ใครๆก็เอ็นดูหนู ฉันฝากของเล็กๆน้อยๆนี้ ให้พ่อกับแม่หนูด้วยนะ ฝากบอกท่านด้วยว่าท่านเลี้ยงลูกได้ดีมากๆ หวานยิ้มเขินเล็กน้อย ก่อนตอบด้วยน้ำเสียงอ่อนน้อม ขอบพระคุณมากค่ะปลัด หนูจะบอกพ่อกับแม่ให้นะคะ ท่านคงดีใจมากๆเลย ในใจของหวานรู้สึกภูมิใจที่มีคนชมเรื่องกิริยามารยาท ซึ่งเธอพยายามรักษาไว้กับทุกคน ยกเว้นคนที่บ้าน วันนั้นเธอกลับบ้านพร้อมกับของฝาก ทั้งกล้วยน้ำว้าหวีสวย ขนมเทียนห่อใบตอง และข้าวต้มมัดจากตลาด แม่บัวเดินออกมารับลูกด้วยรอยยิ้ม พ่อบุญนั่งสานตะกร้าอยู่ใต้ถุนบ้าน หยุดมือเงยหน้ามองทันทีที่เห็นลูกสาว ลูกหวาน กลับมาแล้วเหรอลูก หิวไหมลูก แม่กำลังจะหุงข้าวพอดีเลย หวานวางของลงบนเสื่อเสียงดัง แล้วพูดว่า เหนื่อยค่ะ อย่าเพิ่งถาม หนูจะไปนอนพัก แม่บัวชะงักแต่ก็ยิ้ม พยายามทำให้บรรยากาศไม่ตึงเครียด ได้จ้ะลูก งั้นเดี๋ยวแม่จะหุงข้าว เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่จะเรียกนะจ๊ะ ผ่านไปสักพัก หวานลุกขึ้นมาจากในห้อง เห็นพ่อยังนั่งอยู่ที่เดิม เธอหยิบกล้วยแล้วพูดเหมือนไม่ใส่ใจ นี่ ปลัดฝากกล้วยมาให้พ่อกับแม่จ้ะ เขาชมหนูว่าหนูเป็นเด็กดี พูดเพราะ ทำงานก็ดี หรอลูก พ่อดีใจนะ ที่มีคนเห็นความดีของลูก พ่อกับแม่ภูมิใจในตัวหวานมากเลยนะ แม่บัวเดินเข้ามา เสียงตะหลิวกระทบกระทะเบาๆ ก่อนเธอจะพูดขึ้นอย่างระวัง ลูกหวานจ๋า แม่ขอหวานสักนิดได้ไหมลูก พูดแบบนั้นกับพ่อกับแม่บ้างได้ไหม หวานขมวดคิ้วทันที แม่จะให้หนูฝืนหรอ หนูกลับบ้านมาก็ต้องการพักผ่อนนะแม่ เป็นตัวของตัวเอง ไม่ใช่มานั่งประดิษฐ์ประดอยคำพูด แม่บัวเงียบไป หันไปหยิบกล้วยจากหวี แล้ววางใส่จาน ก่อนจะพูดเบาๆ ด้วยน้ำเสียงสั่นเครือเล็กน้อย แม่ไม่ได้อยากได้คำสวยหรูหรอกลูก แค่อยากให้หนูพูดกับพ่อกับแม่ เหมือนที่พูดกับคนอื่น เหมือนที่แม่ได้ยินคนอื่นพูดถึงลูกน่ะ หวานชะงัก หัวใจเต้นแรง อย่างไม่รู้สาเหตุ ก่อนกบด้วยน้ำเสียงรำคาญ แม่คิดมาก หนูก็เป็นแบบนี้ของหนู ไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย พ่อบุญวางตะกร้าไม้ลงกับพื้น ก่อนจะพูดช้าๆ ด้วยเสียงที่มั่นคง ลูกไม่ได้ผิดหรอกหวาน แต่บางที แค่คำพูดคำหนึ่ง มันก็ทำให้หัวใจของคนในบ้าน อบอุ่นได้เหมือนกันนะลูก พ่อกับแม่ไม่เคยหวังคำชม แค่อยากให้ลูกพูดกับเรา เหมือนที่พูดกับคนอื่นบ้าง หวานเงียบ เธอลุกไปเก็บถุงเสื้อผ้าช้าๆ แล้วเดินเข้าห้องเงียบๆ คืนนั้น เธอนอนพลิกตัวไปมา เสียงของพ่อกับแม่ยังวนเวียนอยู่ในหัว เธอไม่เข้าใจตัวเอง ทั้งที่พูดเพราะกับคนอื่นได้ ทำไมกับพ่อกับแม่ถึงพูดยากจัง หวาน เธอจำเสียงปลัดได้ดี คำว่าเลี้ยงลูกได้ดีมากๆ ยังดังอยู่ในหู แต่ตอนนี้เธอเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า พ่อแม่ของเธอจะรู้สึกแบบนั้นอยู่หรือเปล่า เช้าวันหนึ่ง อากาศเย็น หวานตื่นสายกว่าทุกวัน แม่บัวไม่ได้ออกมาทักทายเหมือนเคย ไม่มีเสียงตะหลิวกระทบกระทะ ไม่มีกลิ่นข้าวหุงใหม่ หวานเดินงัวเงียออกจากห้อง เห็นพ่อบุญนั่งอยู่หน้าบ้าน สีหน้ากังวล แม่ไปไหนพ่อ หวานถาม พ่อบุญตอบเสียงเบา แม่ไม่ค่อยสบาย เหมือนจะมีไข้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วลูก ตอนนี้แม่นอนพักอยู่ในห้อง หวานขมวดคิ้ว เอ้า แล้วทำไมไม่พาไปหาหมอ แม่เขาไม่อยากรบกวนลูกนะ เห็นบอกว่าหนูจะไปทำงาน หวานนิ่ง เธอเดินไปที่ห้องแม่ เปิดประตูเบาๆ แม่บัวนอนห่มผ้า สะอึกเล็กน้อย เมื่อเห็นลูกสาว หวาน แม่ไม่เป็นอะไรมากหรอกลูก แม่ปวดหัวนิดหน่อย เดี๋ยวแม่ก็หาย หวานกินข้าวหรือยังลูก แม่จะลุกไปทำให้นะ แม่บัวกำลังลุก เสียงหวานแทรกขึ้นมาทันที แล้วจะลุกขึ้นมาทำงานบ้านอีกทำไมล่ะ ป่วยอยู่ไม่ใช่หรอ หวานพูดเสียงห้วน แม่บัวนิ่ง แค่พยักหน้าเบาๆ ไม่โต้ตอบ ไม่มีคำขอโทษ ไม่มีแม้แต่รอยยิ้มเหมือนเคย หวานเดินออกจากห้องไป สีหน้าเริ่มสับสน คืนนั้นบ้านเงียบกว่าทุกวัน ไม่มีใครพูดอะไรเลย หวานนั่งกินข้าวเงียบๆคนเดียว พ่อบุญตักข้าวให้เมียที่นอนอยู่ในห้อง เสียงนาฬิกาไม้เดินช้าๆ หวานเงยหน้ามองรอบบ้าน รู้สึกถึงบางอย่างที่เปลี่ยนไป สองวันผ่านไป อาการของแม่บัวไม่ดีขึ้น ไข้ยังสูง เดินไม่ไหว พ่อบุญต้องช่วยพยุงเข้าห้องน้ำ หวานยังคงไปทำงานตามปกติ แต่สีหน้าเริ่มไม่สบายใจ เย็นวันนั้น หวานกลับบ้านเร็วผิดปกติ เธอถือห่อยาจากร้านขายยาในตลาด เดินขึ้นบ้าน เห็นพ่อบุญนั่งเฝ้าแม่อยู่เงียบๆ พ่อ แม่กินข้าวหรือยังจ๊ะ หวานถามเสียงเบา พ่อบุญเงยหน้ามองลูกสาว แล้วยิ้มบางๆ ยังเลยลูก แม่กินข้าวไม่ได้ บอกว่าเจ็บคอ กลืนข้าวไม่ลง หวานเดินเข้าไปในห้อง เห็นแม่บัวนอนโทรม ริมฝีปากแห้ง ผมยุ่งเล็กน้อย แม่คะ หนูซื้อยามาให้ กินหน่อยนะ จะได้หายไวๆ แม่บัวลืมตาขึ้นช้าๆ แล้วยิ้มจางๆ ขอบใจนะลูก ที่ยังนึกถึงแม่อยู่ หวานนั่งลงข้างเตียง เอาน้ำในขันให้แม่ดื่ม พร้อมจัดผ้าให้เรียบร้อย แม่คะ หวานขอโทษนะ ที่เมื่อก่อนหนูพูดไม่ดี หนูไม่ได้ตั้งใจ บางทีหนูก็เหนื่อยจริง แล้วก็เผลอพูดจาไม่ดีกับพ่อกับแม่ หนูมันเป็นลูกที่แย่จริงๆ แม่บัวยกมือสั่นๆ ขึ้นแตะมือหวานเบาๆ แม่รู้ แม่ไม่เคยโกรธลูกเลย แม่แค่อยากได้ยินคำหวานๆ จากลูกบ้างเท่านั้น หวานน้ำตาคลอเบ้า รีบกุมมือแม่ไว้แน่น แม่จ๋า หนูจะพูดดีๆกับแม่ทุกวันเลยนะ แม่อย่าทิ้งหนูไปนะจ๊ะแม่ หนูยังไม่เคยได้บอกรักแม่เลย แม่บัวยิ้มเบาๆ หลับตาช้าๆ แล้วพึมพำว่า ได้ยินแค่นี้ แม่ก็พอใจแล้วลูก เย็นวันนั้น ลมแรงกว่าทุกวัน ใบไม้แห้งปลิวว่อนตามพื้นดิน ไก่ขันกลับรัง พร้อมเสียงสุนัขหอนเบาๆ อยู่ไกลๆ คืนนั้น แม่บัวหลับไป โดยไม่มีวันตื่นขึ้นมาอีก เช้าวันรุ่งขึ้น หวานนั่งนิ่งอยู่หน้าบ้าน ไม่แต่งตัวไปทำงานเหมือนเคย เธอจ้องมองชุดผ้าถุงของแม่ ที่แขวนไว้อยู่ข้างฝา พ่อคะ แม่จากไปกี่โมงคะ พ่อบุญพูดเสียงเบา เหมือนจะฝืนกั้นน้ำตา ตีสามลูก แม่ไปอย่างสงบ ไม่เจ็บไม่ปวด เหมือนคนนอนหลับธรรมดา หวานพยักหน้าเบาๆ แล้วน้ำตาไหล พ่อจ๋า หนูพูดดีๆกับแม่ช้าไปใช่ไหมจ๊ะ หนูควรจะพูดจาดีๆกับแม่ให้เร็วกว่านี้ พ่อบุญลูบหลังลูกสาวเบาๆ แล้วตอบเพียงว่า ไม่หรอกลูก แม่เขาได้ยินแล้ว แล้วเขาก็ดีใจที่สุด ที่ลูกพูดจากใจ หลังจากงานศพแม่บัวผ่านไป บ้านหลังเดิมกลับมาเงียบงัน ไม่มีเสียงตะหลิวเคาะหม้อ ไม่มีเสียงแม่ร้องเรียกลูกตอนเช้า มีเพียงเสียงนกเอี้ยงที่บินวนไปที่ยอดไม้ กับเสียงลมพัดกระทบฝาบ้าน หวานนั่งพับผ้าเก่าๆของแม่ อยู่ริมหน้าต่าง ดวงตาแดงก่ำ เธอหยิบเสื้อผ้าแต่ละตัวขึ้นมากอด กลิ่นของแม่ยังติดอยู่ แม่จ๋า หนูพูดเพราะกับแม่ช้าไปใช่ไหม หวาน เธอกระซิบกับผ้าในอ้อมแขน พ่อบุญเดินเข้ามาเงียบๆ ในมือถือกล่องไม้เก่าๆกล่องหนึ่ง หวานเอ้ย พ่อเจอของแม่เก็บไว้น่ะ ลองดูไหมลูก หวานเงยหน้ามองพ่อ รับกล่องมาวางบนตัก ก่อนจะค่อยๆเปิดออก ข้างในเป็นสมุดบันทึกเก่าๆ หน้าปกเหลือง มีลายมือของแม่เขียนว่า ลูกของแม่ เธอเปิดอ่านหน้าหนึ่ง วันนี้หวานกลับบ้านดึก แต่ไม่เป็นไร แค่ได้ยินเสียงลูกเดินขึ้นบ้าน แม่ก็หายเหนื่อยแล้ว อีกหน้า ลูกไม่กินข้าวที่แม่หุง แม่แอบเสียน้ำตา แต่แม่ไม่เคยโกรธลูก เพราะลูกคงจะเหนื่อยจากงาน และหน้าต่อไป วันนี้หวานพูดเสียงแข็งใส่แม่ แม่แอบน้อยใจ แต่ก็ไม่กล้าบอก เพราะกลัวลูกจะลำบากใจ แม่ได้แต่ภาวนา ขอให้ลูกแข็งแรง แม้จะไม่พูดเพราะกับแม่เลยก็ตาม หวานก้มหน้าร้องไห้สะอื้น พ่อ หนูไม่เคยรู้เลยว่า แม่เขียนอะไรแบบนี้ไว้ด้วย หนูมันเป็นลูกที่แย่จริงๆจ้ะพ่อ พ่อบุญนั่งลงข้างๆลูกสาว ลูบไหล่เธอเบาๆ แม่ไม่เคยถือโทษโกรธลูกเลย แค่เขาได้อยู่ใกล้ๆลูก เขาก็สุขใจแล้ว หวานเงยหน้าขึ้น พูดเสียงสั่น แต่หนูอยากให้แม่ได้ยินคำดีๆจากปากหนูบ้าง หนูพูดกับคนอื่นอย่างดี แต่กลับลืมพูดกับครอบครัว คนที่ดูแลหนูมา คนที่เขาอยากได้ยินคำพูดดีๆกับเรามากที่สุด พ่อบุญยิ้มเศร้าๆ ลูกยังมีพ่ออยู่นี่ ถ้าอยากพูดดีกับใคร ก็เริ่มจากพ่อก่อนก็ได้ หวานซบลงกับไหล่พ่อ น้ำตาอุ่นๆ ไหลเปื้อนเสื้อ พ่อจ๋า ต่อจากนี้ไป หนูจะไม่พูดเพราะกับคนนอก เพียงอย่างเดียวอีกแล้ว หนูจะพูดเพราะกับพ่อด้วยใจ เหมือนที่หนูควรทำกับแม่ตั้งนาน ข้อคิดที่สำคัญจากนิทานเรื่องนี้ คำพูดดีๆ ควรเริ่มที่บ้าน คนส่วนใหญ่มักเก็บถ้อยคำสุภาพไว้ให้คนภายนอก แต่ลืมไปว่า พ่อแม่คือคนที่สมควรได้รับคำพูดที่ดีที่สุด เพราะท่านคือคนที่รักเราจากหัวใจ ที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน